คานมาเอาเร็ว คานมาเอาเร็ว คานมาเอา คานคานคานเลยคานเอาเลย คานเอาเลยนี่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 
โอ้
เอาก้มก้มก้ม
จุ้ม ยายแก่หัวเราะหนู
เออ ลมพังงางเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาลุกขึ้นเอาลุกขึ้น
เนี่ยกินเป็นคือแม่มัน
อึ๊บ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 
เอาลุกขึ้น
เนี่ยกินเป็นทรงคือแม่เนาะ
เอาลุกขึ้น
อ่ะมามาเอามาเอานี่
เฮ้ยแม่นี่
คานมาเอาเลย มาเร็วเร็วคานมาเอาเร็ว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 เออตุ๊บตุ๊บตั้งท่ากันตั้งท่ากัน
อืม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บตั้งท่ากันเลย
อืม อืมการการอืมอืม คนละคน
ตึ๊บ
เก่งอะไร
ตึ๊บเดี๋ยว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 
การเก่งแล้วการเก่งแล้ว
บอกเอาหนึ่งเอาอย่างอื่นเลย
อ่ะไปไปไหมไปไปเลย อ่ะคานมาดิ เอาขนมเร็วคานเอาขนมเร็ว เอาเร็ว
คนละขาปุ๊บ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 คนละ
เอ้เก่งมากเลยถึงแล้วเย่เย่เย่คานบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
การเป็นละ
สอนเพื่อมือ มา เออสอน
มือแบบไงเนาะ
เออ
ผู้สาวมือแบบไงเนาะ
อย่างไร
โอ้
เห็นมั้ยอ้า
หลวงพ่อสุวรรณมาที่ก่อเขียนเสียเลย
เออ พอแสนเสียอาหารจ้ะ
เป็นท้องเหรอ เป็นหรอล่ะ
เห็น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 
เป็นบ่
ต้องมันเป็นยังไงต้องมัน
อืมผู้ชาย
อืม
ไม่อยากนอนไรพามาหายายแก่เลย
มันนอนอย่างเศร้า
เศร้าเนี่ย
อืม